สนต้องลมที่สองลมเปลี่ยนทิศบิดเขาพระสุเมนเถนเหยียดกายชายสามศอกหอกโมกษักหักกรุงลงกากายาสลับทิศอินทรชิตนั่งแท่นพญาแถนวัดเมืองขุนเรืองยันกำแพงบิดแทงรอดขาพระเจ้าตาดัดเข่างูเห่าเหยียดตัวเจ้าสัวก้มเงยลูกเขยเกาหลังขุนคลังไพลือเสือซ้อนกลขุนพลชักดาบท่าสุดท้ายกราบเท้าพ่อหลวง20ท่านะครับแค่20ท่า ท่านไปพิสูจน์เองว่า มันได้ประโยชน์อะไรสำหรับท่านเองหลังจากที่ได้เราเห็นจากคณะวิทยากรแล้วครับขอเชิญคณะวิทยากรได้ ดำเนินการแสดงนะครับตอนนี้พร้อมครับเริ่มท่าแรกนะครับ สนต้องลมนะครับตอนนี้จะเป็นหายใจเข้านะครับสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเอียงซ้ายอิตังเทวะมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะครับ พอกลับก็นัดสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาอุปสเมนตุเตนี่ก็คือเป็นเรื่องของการหายใจเข้าต่อไปจะดำเนินการต่อเลยนะครับเอา เริ่มใหม่ครับมาซ้ายก่อนเริ่มครับเอียงซ้ายนะครับหายใจออกนะครับ จะลุกขึ้นเลยนะครับลองหายใจเข้ากลับไปครับผม หายใจเข้า เอียงขวาครับผมหาย บทสวดก็จะอยู่ในใจนะครับ ท่านี้เรียกว่าท่าสนต้องลมครับผม ต่อไป ลมเปลี่ยนทิศนะครับหายใจเข้า พร้อมกับบิดตัวด้านซ้ายมือนะครับบิดตัวด้านซ้ายมือ ครับ หายใจเข้าพร้อมมากลับที่เดิม ครับ หมุนด้านขวามือพร้อมกับหายใจออก หายใจเข้ากลับที่เดิม ท่าที่สาม บิดเขาพระสุเมนนะครับจะพาดที่บ่านะครับ หายใจเข้า หายใจเข้าเต็มท้องนะครับบิดซ้ายข้างซ้ายนะครับหายใจออกครับผม หายใจเข้าพร้อมกับหมุนกลับนะครับ หายใจออกพร้อมหมุนขวา หายใจเข้าพร้อมกลับมาที่เดิมนะครับ นี่ท่าที่สามท่าที่สี่ เถนบิดกายนะครับเถนบิดกายนะครับจะแยกเท้านิดนึงแยกเท้านิดนึงครับหายใจเข้า ท้องพองนะครับหายใจออกพร้อมกับบิดตัวมือขวาลงมาแตะที่เท้าซ้าย มือขวาแตะที่เท้าซ้าย หายใจเข้า กลับมาที่เดิม หายใจออกพร้อมก้มทางด้านขวามือ หายใจเข้า ครับนี่บิดแขนบิดกายต่อไปนะครับชายสามศอก ครับหงายฝ่ามือขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก วิทยากรหายใจแรงๆเลยนะครับหายใจเข้า ออกเหมือนกระเสืออะไรในคางเลยนะอ้าวเลยนะครับอันนี้ชายสามศอกต่อไป หอกโมกขศักดิ์นะครับยืดแยกเท้านิดนึงนะครับหายใจเข้า ย่อตัวลงตามสภาพร่างกายนะครับถ้าอายุยังน้อยลึกได้แต่ถ้าสูงอายุเล็กน้อยพอครับผม หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ท่านี้เรียกว่าท่า หอกโมกขศักดิ์นะครับต่อไปจะเป็นหักกรุงลงกา ครับแยก เท้าแยกขามือนิดนึงนะครับหายใจเข้า หายใจออกพร้อมก้มตัวลงนะครับค่อยๆช้าๆนะครับผู้สูงอายุอาจจะไม่ต้องก้มมากก็ได้นะครับก้มเล็กน้อยนะครับหายใจออก ครับ เสร็จแล้วหายใจเข้า ครับ หายใจออก หายใจเข้า